สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้มา ถ่ายอีกสวนพอชั้นอีกสวนหนึ่งครับ <coughs> สวนนี้ พร้อมเสียจะเอาลูกปีนี้ครับนี่ครับ ตัวนี้ว่าหลายต้นนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ ทุเรียน4 ปีกว่าครับ4 ปีกว่า ตอนนี้พ่อกำลังหดน้ำอยู่สวนพ่อชั้นนี่ครับ ได้ภาพไปเบิ่ง นี่ครับทุเรียน4 ปีนะสิ4 ปี4 ปี5 เดือนมั้งครับหรือ5 เดือน6 เดือนครับนี่ครับ ต้นพอชัน ตอนนี้เป็นเห็นอย่างมือนี่ นี่ครับเพิ่งกำลังหดน้ำอยู่ครับ ตัวนี้เป็นปลูกห่าง นะครับตัวนี้เป็นแปลงแรกครับ ตัวนี้น่าสิ พร้อมพอสินครับ เฮ็ดหยังพอ ฟัน กบขามบ่ เอาออกจากบักทุเรียนมาเดี๋ยวนี้ นะ
งาบักขามออก
โอ้ ว่า สู่บักทุเรียนมาได้ดอกเอาทุเรียนไปดีกว่า
ไม่เสียเด่น
นะ
ไม่เสีย
สิขึ้นไปสวนนี่ไปตัดหญ้า นี่เตรียมเช้าดอกแล้วบ่นี่
ว่าสิลองเบิ่ง สิคือบ่
ห่วย บ่คือจังไดใบดำปื้อๆอยู่นี่
ทดสอบฝีมือนำไปนำตัว
เรียนรู้
เรียนรู้เรียนหยัง
ไปเอาน้ำพอสินมาบ่
แม่น
ผมก็ไปเอาเลยล่ะมื้อนั้นเอาน้ำไปเล็ก เอามาถึง สะสมใบถึงตาดอกเลยล่ะ ตัวนี้จักปีพอ พร้อมกันกับพ่อสินแมันบ่
โอ้แต่ว่าปลูกลาลาเนี่ย
บ่โอ้แต่ว่าเอาเบี้ยมาพร้อมกัน
แม่น มันเหลือเพิ่นก็เลยว่าเอามาปลูก
ก็แสดงว่า4 ปีประมาณ4 เดือน5 เดือนเนาะนี่เนาะ เพราะว่าของพ่อสินมัน6 เดือน ตัวนี้ยักต้นครับพ่อ
เวลาที่นี่มันบักทุเรียน20ต้น
20 ต้นเป็นแปลงแรกเนาะ
แปลงแรก
แปลงแรก
แปลงสาธิต
แปลงสาธิต บ่แม่นสาธิตท่องจันทร์เด้ สาธิตทุเรียน โอ้ยมันก็เป็นแล้วเนาะนี่เบิ่ง งามันไหม
แต่เบิ่งมันสิเห็นหน่วยของเขาบ่
นะ บ้า มันต้องเป็นล่ะแม่ มันต้นมันใหญ่เลยนี่
จังหน่วยสองหน่วยเนาะ
เออ ต้นมันใหญ่เลยดิ ยังแถบมันบ่มีแนวงำเลยสิงำเลยก็บักขามนี่ละ
บ้านแม่งกินอยู่ ทุเรียนเป็นหน่วยก่อน หาอยากกินสมมัน
แต่ว่าอันผักตำลึงนี่อยู่ไสก็โพดแห้งเลย เผลอบ่ได้เลย คุ้มแต่หมู่
เขาจะมากินทำหน้ากูมือคนกูมือมากิน
แม่น
คนไปกิน
ถ้ามันกรุงเทพเขาเจ้าก็กินแต่เป็นอันนั้นนะ เกาเหลาใบตำลึงเลยล่ะขายดีคือใบตำลึงนี่นะ แต่ว่าบ้านเฮาบ่กินเลย
บ้านเขาแนวกิน
บ้านเฮามื้ออื่นน่ากิน นี่ใบใหญ่แบบนี้ถ้าเป็นกรุงเทพนี่กะเหลาหมู แล้ว กะเหลาหนูกะเหลาเนี่ยเปื่อย โอ้ตัวนี้20ต้นเอ้ย นี่ทิมแท้ นี่บอกกกเกาลัด
เกาลัดเกาหู
มันแตกต่างกับของจีนต่างกันบ่
นี่ว่านี่บ่เห็นของ
นะ
บ่แตกต่างกันดอกเนี่ยกับตระกูลเดียวกัน
ว่า แต่ว่าของจีน เขาว่ามันแสบกว่าบ่ได้จั่งใดบ่ฮู้
นั่งอยู่ด้วยกันคู่ มันก็แตกอยู่ของมัน
เนื้อพี่น้องตัวนี้สูงห้วยว่ามันสิ5-6เมตรบ่นี่ นี่ ตัวนี้มันสิ ทั้งมันติดกับเผามันบ่มีงาเนาะมันบัง
แม่นคนนี้แสงเขาบ่ได้
แสงเขาบ่ได้
บ่ออกละ
ตัวทั้งผุนตัวสวนนั่นเสียวโคตรออกแล้วบ่พอ
ยังเขานัดอีก3-4 มื้อ
บ่
เขาไปเกี่ยวอยู่นู่นหน่อยอยู่ ไปเกี่ยวออก
แปลงนั้นเอาโคตรออกให้สิ เติดเลยแล้ว แปลงใหญ่ ตัวนี้แปลง สาธิตเด้อครับพี่น้อง แปลงสาธิต ของ
หาที่หาเป็นเดียวอยู่
ปีแปลงนี่สาธิต พอเราจะเอาลูกปีนี้ล่ะสวนพอสั้น ครับ แปลงที่ปลูกแรกๆเลยล่ะของพอแล้วปลูกนี่ ปลูกห่างตัวนี้8 คูณ 9บนครับพี่น้อง นะครับประมาณ20ต้นครับ อยู่นี่ แปลงบ่ใหญ่ มันสิติดห้วยติดห้องนะพี่น้องนี่ตัวนี้ ว่ามันสิติดลูกซ้ำใดนี่คือแปลงสาธิตปลาแปลงทดลองเลย แต่ก่อนเพิ่นสิแปลงนี่เพิ่นสิปลูก
ได้ไปกินหน่วยหนึ่งบ่
พี่กายได้กินหน่วยหนึง โอ้
มันเป็นเองมัน
ต้นไหนนี่
ต้นนั้น
ต้นนี้
พูดต้นเราก็ป่วย
โอ้กินหน่วยหนึ่ง
เห็นคนกินดอกก็เลยส่งไว้ลองมือ
ติดเลยเห็นบ่บ่อยู่ รสชาติแซ่บคัก ทุเรียนภูเขาไฟ ปีนี้ต้องเป็นหลายต้นเติบอยู่ดอกนี่ เจ้านาย ก็เปิดตาดอกตัวนี้ นี่ครับตอนนี้ยังเป็นจงแขนงไว้อยู่ โอ้แสดงว่าตัวนี้แมงมะลี่บ่หรือหยังนะหักกิ่ง ยอด นั่นครับยอดนะ นี่เปิดตาดอก ครับ นี่ครับทุเรียน4 ปีประมาณ4 ปี 4 เดือนนะพี่น้อง ปลูก พอแล้วปลูกปีแรกปีสาธิตเลยพี่น้อง ปลูกใหม่ๆปลูกรุ่นเดียวกับสวนพ่อศิลป์นะพี่น้อง เบี้ยพันธุ์ม่วนนี่พอเพิ่นเอามาแต่จันทน์นะพี่น้อง เบี้ยพันธุ์ม่วนเอามาแต่เพิ่นไปเอามาแต่จันทน์เอามาเพิ่นก็มาเลี้ยงไว้ เอามาเลี้ยงไว้กิ่งพันธุ์ก็ส่วนมากก็เพิ่นก็ซื้อมาแต่จันทน์นะพี่น้อง ผู้เพิ่นปลูกหลายๆเนี่ยเพิ่นก็ไปเอามาแต่จันทบุรี จันทบุรีก็มาเลี้ยงไว้ มาเลี้ยงไว้ นี่ มาเลี้ยงไว้ก็มาปลูกครับพี่น้อง มันก็สิมีงามมีบ่งามเหมือนล่ะพี่น้องกะปี ปลูกใหม่ๆพอแล้วปลูกใหม่ๆแล้วก็ ว่าง่ายแปลงสาธิตปลาเปียงแปลงทดลองก็ว่าได้นะก่อนเราสิไปปลูกพุ่น14ไร่15ไร่ตัวนี้ก็เป็น สาธิตทดลองปลูกก่อนว่า มันสิสำเร็จส่ำใดนี่ล่ะ ตัวนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง นี่ครับตัวนี้ แปลงนี้ก็สิอยู่ติดนี่แหละครับ ซอยปิยนุชนี่แหละครับตรงข้ามกับซอยปิยนุชครับ บ้านเกษตรสมบูรณ์ โอ้บ้านเกษตรผู้ท่องตำบลผู้เปียอำเภอเยือนเฮาครับ เส้นถนนซีเลนนี่ครับสวนพ่อซันครับ พ่อซันตัวนี้แปลงหน่อยแปลงสาธิต แล้วก็ มาหดสวนนี่ครับพี่น้องนี่สปริงเกอร์ต้อง ระบบน้ำต้องแบบนี้พี่น้องนี่ เปิดแล้วกระจายเลยพี่น้องเห็นบ่ เปิดแล้วกระจายเลย โอ้ย เปิดแล้วกระจายเลยพี่น้องนี่ ระบบน้ำต้องจุ่มไก่ โอ้น้ำแห้งดีเนาะ ต้นติดบางงอน ใบดำปื้อๆเลยต้นนะ สมบูรณ์ นะ อันร้อยออกดอกนี่เพิ่นแห้งแม่นบ่
มันแห้งเนาะ เป็นน้ำ
แม่น
ร้อยออกดอก
นี่ครับ ทุเรียนนี่ครับถ้าขาดน้ำเนี่ยเพิ่นออกดอกได้พี่น้องก็คือแนวอื่นเด้
กั้นต้น
กั้นน้ำออกแล้วได้นี่ เอา อีกจักมื้อสิเปิดตาดอกนี่แหม
ต้องรอให้ใบชุดนี้ ชุดก่อน
โอ้ใบตัวนี้ออกมานี่แม่นบ่ โอ้มันสิบ่เดือนธันวาบ่นี่ นี่แม่ตัวนี้
ว่าสิ
กำลังเป็นหางปลาทูนี่แม่นบ่
แม่นม่วนแต่ออกบ่ยาวดอก
บ่
มันสิออกบ่ยาวเพราะว่า มันใส่ปุ๋ยอะไรเข้าไปแล้ว
อัน 8 24 24ไปแล้ว
แม่นมันสิออกกะเอาจัก3 6ใบนะ
6ใบ
6ใบก็
เปิดตาดอกเลยบัด
แย่เลย
ว่าอยู่หันมันส่งอยากออกดอกได้เดี๋ยวนี้
ไม่ออกมันก็ออกบ่ได้ล่ะ
เป็นหยัง
ไม่มันหัวปีโพด
เฮ้อ
มันหัวปีแห้งโพด
บ่หัวปีแห้งบ่เป็นหยังหัวปีแห้ง มันส่งอยากตุปูติปิได้เดี๋ยวนี้ <laughs> ปล่อยมันเลยบ่จังวะ <laughs> พอสินเพิ่นว่าเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เพิ่นว่า ผมไปเอาน่ะมา
แต่กันคือมันเป็นตานี่มันก็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าเขาก็บ่ทันได้หรอก เขาก็ยังเสืออยู่
อันนะหมูยังเสืออยู่นี่ <laughs> เอาก้อนหมูมันสิผิดสูตร
ย่าน เพราะว่าภูเขานี่เขาก็ยังมาทดลอง
เออ มันเป็นย่านฝนมันมาทับแม่นบ่
แม่น ย่านไปบานใส่ฝนหรือไปถืกหนาวนี่นะ
เออ พัง พังเลยเนาะ
คันพังก็ปีหน้าสิได้จั่งได้เอาใหม่
นี่ครับ เป็นวาล์วเปิดแต่ละหัว นี่ตัวนี้ก็เปิดร่องลุ่มแล้วบาด
ไว้ตัวหน่อยเด้อ
กินแท้ กินแท้ นี่น้ำ ระบบน้ำนี่ครับนี่ ตายเลย อย่างแฮงเลยตัวนี้ เอ้ย น้ำแบบแรงเลยครับพี่น้อง น้ำแบบแรงเลยพี่น้อง นี่ละ ว่าสปริงเกอร์ครับ ตัวนี้ทุเรียน 4 ปี 4 เดือนครับพี่น้อง สวนพ่อชั้นครับ นี่ก็ระบบน้ำครับ เทคนิคก็คือกันนะครับ กับสวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ก็ปลูก ให้ปุ๋ย ให้น้ำ ให้ทางใบคือกันนะพี่น้อง สวนพ่อชั้นนี่ก็เป็นสวนของพ่อ เป็นพ่อของพ่อเพี้ยน พ่อเสี่ยวนะ ก็ได้มาอัปเดตสวนพ่อเรื่อยๆล่ะ มีหยังก็สิมาศึกษาลาวนี่ล่ะ เทคนิคการดูแลทุเรียนครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบส่ำนี้แหละครับ มาอัปเดตทุเรียนแปลงน้อยๆให้เบิ่ง 20 ต้นครับ แปลงทดลองนะครับ คลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ